รีวิวแบบไม่โอนก๋วยเตี๋ยวเรือถูกกลางแพง
คุณจะไม่โอนให้เขาจริงๆเหรอ
แบบว่าไม่โอนตังคืนเมียนะครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตก59 บาทปอประทีป อื้อหือน้ำโคตรนัว เนื้อตุ๋นประมาณ 4-5 ชิ้น มีเนื้อสดอีกครับทุกคนน้ำเขาจะมีความเข้มข้นแต่หวานนำแล้วก็เค็มตามหอมกะทิแบบอ่อนๆปอประทีป59 บาทเอาไปเลย10 เต็ม 10 95 บาทบะหมี่เหลืองน้ำตกเนื้อก๋วยเตี๋ยวเรือกรุงทองถ้า95 บาทแบบนี้สั่งไหม ให้ feel ทองสมิธราคาประหยัด ปริมาณเยอะคุ้มค่ากับราคาติดหวานไม่หน่อยเอาไป9 เต็ม 10สุดท้ายทองสมิธนี่คงเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่แพงที่สุดในชีวิตผมแล้วทุกคนเนื้อวากิวชิ้นประมาณนี้ประมาณ3อัน นี่ก็ต้องยอมรับว่าเนื้อนุ่มละมุนจริง น้ำซุปจะหวานเปรี้ยวหอมเครื่องเทศทองสมิธน้ำตกเนื้อวากิวเอาไป7 เต็ม 10เพราะว่าราคาแรงเป็นนิดนึงใครมีพิกัดก๋วยเตี๋ยวเรือเด็ดๆอ่ะเน้นมาเลยเดี๋ยวผมจะไปตามรอย